ท่านเทวดาเสด็จมาแล้ว เทวดาพร้อมทีมงาน เทวดาน้อยใหญ่นะโปรดมนุษย์โปรดวิญญาณโปรดสรรพสัตว์แล้วขอเชิญ นั่งบนอาสนะได้เสวยน้ำชาด้วยเถิด อ้าว ว่ามาชื่ออะไร
ดอกเอื้องมีสีค่ะ
น้องเอื้องมีสีว่าไง
สุขภาพไม่ดีค่ะ ขาชา
สุขภาพเป็นอะไรบ้างจ๊ะ
ขาชาปวดเข่า
ขาชาปวดเข่า
ค่ะ
อย่างอื่นมีอะไรอีกหรือเปล่า
ก็ปวดตัวบ้างนิดหน่อย
ปวดหัวด้วย
ปวดตัวบ้างมีบ้าง
ปวดตัวเพิ่มขึ้น
ค่ะ
ไปทำอะไรมาบ้าง
สรรพสัตว์
แก้ให้ใครไปแล้วยัง
แก้ให้เด็กค่ะ
แก้ให้เด็กจบไปยัง
จบแล้วค่ะ
แก้ให้เด็กจบไปแล้ว ยังยังปวดขาปวดตัวอยู่
ค่ะ
เคยไปทำอะไรสัตว์บ้าง
กุ้งหอยปูปลา
กุ้งหอยปูปลาทำมาตลอด
ก็ทำประมาณไม่ถึง สิบกว่าปีเป็นตั้งแต่เป็นเด็กอยู่บ้านนอกอะค่ะ
สิบกว่าปี ท่านเทวดา บัดนี้ขาแข้งไม่ดีเลยชาด้วยเข่าก็ปวดด้วยตัวก็ปวดด้วย สรรพสัตว์เกี่ยวข้องหรือเปล่า
ท่านเอ๋ยเคยเอ่ยกันนั่นหนา
กุ้ง
อันนั่นหนอมนุษย์นั่นแหละคราเบียดเบียนกันหนาใช่ไหมแล
ใช่แล้ว
อันมนุษย์แหละท่านเอ๋ยเกิดมาเลยต้องกินต้องอยู่หนาแต่ก็ต้องเบียดเบียนกันนั่นแหละคราชีวิตหนาเข้าไปในเนื้อตัวเราแล
แล้วจะทำอย่างไรได้บ้างเพื่อปลดเปลื้องความเจ็บความปวดความทุกข์ความทรมาน
ต้องเข้าใจในเวรกรรมแหละท่านเอ๋ยมันย้อนเลยมาถึงตัวแล้วสินะเพราะใครก็รักตัวกลัวตายกันทุกคนหรือสัตว์นั่นแหละครับนั่นแหละหนากรรมจึงมาให้เห็นเป็นเช่นนั้นเอ๋ย
และพร้อมจะ จ่ายให้เขาไปงั้นหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
จะขอขมาขอโทษขอชดใช้สำนึกผิดแล้วจะทำอย่างไรได้บ้าง
จะขอกลับกรรมกันใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ให้สัตว์นั้นละเว้นกันใช่ไหมหนา
ใช่แล้ว
ให้สัตว์นั้นไม่โกรธเคืองโกธา
ใช่แล้ว
ให้สัตว์หนาอภัยให้ใช่ไหมแล
ใช่แล้ว
อันมนุษย์ท่านเอ๋ยรู้สึกผิดเลยใช่ไหมหนา
รู้สึกผิดค่ะ
สำนึกแล้วใช่ไหมเล่าค่ะ
สำนึกค่ะ
นั่นแหละหนามนุษย์แลแหละท่านเอ๋ยคงต้องเอาบุญรักษาศีลแหละท่านแลเพื่อจะแก้ทางแก้ไขนั่นแหละหนาเพื่อให้บุญกุศลเหล่าสรรพสัตว์คราชีวิตหนาจึงจะเปลี่ยนแปลงนั่นแหละเอ๋ย
ยินดีพร้อมเมื่อไหร่
พร้อมเลยค่ะ
พร้อมเลยยินดีเลย เป็นวิ
สรรพสัตว์ทั้งหมดใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
จะแก้กันนั่นแหละหนาคงเป็นหกสิบวันนั่นแหละคราทำได้ไหมเล่าหนาแหละท่านแล
ได้ค่ะ
ทำได้เลย อ่าพร้อมเลยหกสิบวันสรรพสัตว์ต้องการอะไรบ้าง
ถ้าอย่างนั้นท่านเอ๋ยไม่ยากเลยนั่นแหละหนาให้นางตั้งใจนั่นแหละครามันบำเพ็ญเพียรหนาให้ครบหกสิบวันแล นางควรนำสิ่งนี้ท่านเอ๋ยชุดขาวสามชุดเลยนั่นแหละหนาหนังสือสวดมนต์สามชุดนั่นแหละครานี่แหละหนาสังฆทานแหละท่านแลสังฆทานเป็นผักผลไม้ก็ได้แหละท่านเอ๋ยปล่อยสัตว์ให้อีกเลยนั่นแหละหนาอีกห้าสิบตัวนั่นแหละคราได้ไหมเล่าหนาแหละท่านแล
ได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้เลย
ถ้าได้อย่างนี้ท่านเอ๋ยไม่ยากเลยหรอกหนาให้นางตั้งใจหมั่นภาวนาช่วงที่บำเพ็ญเพียรหนาแหละท่านแลอย่าคุยอย่าเพ้อเจ้อนินทากันอย่าว่าร้ายป้ายสีกันนั่นแหละหนาอย่าว่ากันไม่คนนี้ไม่ดีคนนี้ไม่มีครานั่นแหละหนาดูที่ตัวตัวและกายดูความพิจารณาแหละท่านเอ๋ยทำไมจึงเจ็บปวดเลยนั่นแหละหนาเพราะกรรมที่เราเข็นฆ่าเขานั่นแหละคราให้เห็นทุกหนามาถึงตัวแล้วสิเอ๋ย
พิจารณาเรื่องกฎแห่งกรรมทำบาปไว้ ก็เลยต้องได้รับกรรมให้เข็ดให้หลาบให้จำต่อไปจะได้ไม่ทำอีกแล้วยินดีเลยพร้อมเลยก็ หกสิบวันตามนี้
ค่ะ
สาธุไปได้